ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองผือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลห้วยจันทร์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนบ้านหนองผือ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 23 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2517 ปัจจุบันได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 64 คน โดยมีนางจิราพร ทองระมุน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผือ โรงเรียนบ้านหนองผือ มีบุคลากรทั้งสิ้น 8 คน แบ่งเป็นครูประจำการ 4 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ด้านการบริหารงานโรงเรียน มีการบริหารงานดังนี้ 1. การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนส่งเสริมให้ครูและบุคลากร มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เช่น การอบรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การอบรมการพัฒนานวัตกรรมของเล่นวิทยาศาสตร์ สู่ศตวรรษที่ 21 บอกเล่าสุภาษิตด้วยออโตมาตาทอย 3. การอบรมหลักสูตรครูโคดดิ้ง เพื่อส่งเสริมพลังแห่งการเรียนรู้ 4. การอบรมหลักสูตรต้อนรับเปิดเทอม สนุกอ่าน สนุกเขียน ไทยอังกฤษ ป.1 ถึง 3 แบบ PBL 5. การอบรมครูเครือข่าย ป.1 6. การอบรมครูเครือข่าย ป.3 นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียน เช่น การนำนักเรียนร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาที่วัดบ้านหนองผือ การจัดกิจกรรมวันภาษาไทย และวันต่อต้านยาเสพติด การจัดโครงการครูแด เป็นโครงการที่ศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้สารเสพติดในเด็กนักเรียน การจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน และทางโรงเรียนยังได้รับจัดสรรอุปกรณ์ทางการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม จากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพอุปกรณ์โรงเรียนปลายทาง ปีงบประมาณ 2566 2. การบริหารงานบุคคล โรงเรียนส่งเสริมให้ครูและบุคลากร มีการพัฒนาตนเอง โดยให้ครูไปอบรม และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนานักเรียนต่อไป จากกิจกรรม เป็นการทำของเล่นวิทยาศาสตร์ ด้วยระบบอะโตมาตา อะโตมาตาซึ่งเป็นของเล่นที่ใช้หลักการ STEM Education บูรณาการเชื่อมโยงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ที่ทำให้ของเล่นเคลื่อนไหวได้ 3. การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการบริหารงานโดย มุ่งเน้นความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการจัดทำทะเบียนการเงิน และระดมทรัพยากร โดยการจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา ซึ่งได้ดำเนินงานเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า คณะครูนักเรียน และผู้บริหารในกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทร์ทุกท่าน 4. การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การจัดการมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน ในการพัฒนาโรงเรียนตลอดมา ทำให้สภาพแวดล้อมของโรงเรียนดูสะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้รับความอนุเคราะห์จากทีมงานเกียรติธนภูมิ ได้บริจาคดินจำนวน 11 รถ เพื่อซ่อมแซมถนนทางเข้าโรงเรียน เพื่อให้สะดวกต่อการสัญจรไปมาของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน 5. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองผือ ได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกภาคเรียน เพื่อสอดส่องดูแลให้คำแนะนำช่วยเหลือ การเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยง และมอบทุนนักเรียนยากจน 6. ผลงานและความภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านหนองผือได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละรวม 2 ด้านสูงกว่าระดับประเทศ จากผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านหนองผือได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละรวม 2 ด้าน สูงกว่าระดับประเทศ จากผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน National Test ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านหนองผือ ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทย จากการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2565 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ และโรงเรียนบ้านหนองผือ ยังได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ย วิชาวิทยาศาสตร์ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2565 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปฉันนั้น แต่ออกดอกคราใดงามเด่น การศึกษาปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม ขอขอบคุณคณะกรรมการ ประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหาร ขอขอบคุณค่ะ